เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง PGS Chanel นะครับ และกลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Warzone Mobile มาพักหนึ่งแล้วนะครับ และล่าสุดนี้นะครับได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมก็คือการทำให้มือถือบางรุ่นนั้นเล่นได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางรุ่นที่ยังไม่ support นะครับ ก็ต้องรอติดตามในอนาคตกันต่อไปนะครับ แต่ล่าสุดนะครับในวันนี้นะครับได้มีการอัปเดตโหมดใหม่เข้ามาอีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็คือโหมด Clash นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกติกาการเล่นในโหมดนี้นะครับ โอ้โห แล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนผมจะเห็นเป็นการแบ่งฝ่ายด้วยนะครับ ผมจะมีฝั่งสีฟ้าและสีแดงเหมือนโหมด multiplayer แต่ครั้นี้เหมือนจะเป็นการแบ่งฝ่ายฝั่งละ 16 คนนะครับ เท่ากับว่าในแบบนี้จะมีผู้เล่นทั้งหมด 32 คนรวมกันแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีการเก็บ power up ด้วยนะครับ นี่เล่นโหมด Clash นะครับผมใน map Verdansk ฝั่งละ 16 คนนะฮะ โอ้โห กราฟิกก็ยังดูเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับคนตึงๆหรือเปล่านะฮะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ย โหมดนี้น่าจะมีการผสมระหว่างบอทกับผู้เล่นจริงนะครับผม มีไหม วอร์มมือก่อน เป็นการวอร์มมือที่ไม่รู้ว่าจะยิงใครเลยนะฮะ เอ้ยคนนี่ไง แต่ว่าเวลามันสายเกินไปแล้ว ขอต้อนรับสู่โหมด Clash นะครับผมทำการ kill เพื่อรับสกอร์นะฮะ โอ้โห แล้วดูครับบน minimap โคตรเยอะเลย โอ้แต่ว่าโหมดนี้มัน lag ด้วยอ่ะ เหมือนมันกินสเปคขึ้นน่ะ แต่ก็ไม่แปลกใจครับ เพราะว่า object ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งผู้เล่นแล้วก็ภารกิจใน map นะฮะ โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าหน่วงๆอุ้ย คนขับรถผ่าน ด้านซ้ายมาครับ จะเอ๋อ๋อ มันอยู่ในประตู อุ้ย นี่ไง คนจริง แน่นอนนะ ฉีกขวาไปจะมีหนึ่งตัวกำลังเดินมา สวัสดีครับ นี่ไง เอ้ย โอ้โห มันสไลด์หลบ ชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ นี่ไง ได้อยู่ เฮ้ย ตึงอยู่เนี่ย เดินขึ้นไปบนสองคนละ ซึ่งยิงไม่โดนใครเลย ชิบหายเอออุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหกระเด็นไปโน่นเลย sniper ใคร โอ้ยนี่นี่เอง เนี่ยครับเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ใครที่แบบว่าอยากเน้นยิงคนนะครับผมโหมดนี้แนะนำเลยครับโหมด Clash แต่ก็ต้องแบบอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะครับโหมดนี้ 32 คนใน map เดียวแล้วก็เป็นสเกลเล็กด้วยนะ แต่ก็ไม่เล็กนะผมว่ามันใหญ่อยู่นะ map เนี้ย อย่างน้อยก็ใหญ่กว่าโหมด multiplayer นี่ไงมาทำไม โอ้ ชิบหายแล้วกระสุนหมด อุ้ย นี่ไงหันมาก็ตายดิครับเฮ้ย sniper มาส่งผมเมื่อกี้ หามุมก่อน headshot โหถ้าเป็นกาวอลเนี่ยมันกว่านี้เยอะแน่นอนโอ้ยโอ้โห มันดักเต็มทั้งหน้าทั้งหลังเลยเว้ย โอ้โหแล้ว frame rate ตกขนาดนี้บอกเลยว่าเล่นลำบากครับผม ผมว่าคนดูน่าจะดูลำบากด้วยว่า frame rate มันตกขนาดนี้ จ้าเอ๋เฮ้ย minimap ขึ้นขวามือเมื่อกี้ โอ้สาดกระสุนกันมันอะเอาจริงเฮ้ยเก็บเหรียญอะไรวะ Double Point Active โอ้ยโมแต่อึ้งกับ Point Active มันแบบว่าเก็บเพื่อทวีคูณแต้มได้ด้วยนะ จะ kill เพื่อเอาแต้มก็ได้จะเก็บเหรียญเพื่อเอาแต้มก็ดีเหมือนกันนะเออเฟี้ยวอ่ะ ผมว่าโหมดนี้มันเหมาะสำหรับการปั๊มเวลปืนกับปั๊มเวลตัวละครได้เลยนะ เฮ้ยนี่ไงเดินมาดุๆอย่างนี้ก็ตายดีครับเรียบร้อย Public Event Incoming อะไรวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมัน ดักยิงข้างบนเลยเว้ย เดี๋ยวเติมกรอบแป๊บนึงอุ้ยที่ขวาแม่งเอ้ยขวามือก็มี เฮ้ยถือว่ามันนะถือว่ามันเอาจริงเจอคนจริงเนี่ยค่อนข้างตรึงเลยนะ แต่โหมดนี้เหมือนมันยังบั๊กตอนโดดร่มอยู่ยังไงไม่รู้อ่ะหรือว่าคิดไปเองวะ เอาจริงเนี่ยผมเล่นโหมด multiplayer หรือว่าโหมด Battle Royale ธรรมดาเนี่ย ไม่กระตุกเท่านี้เลยนะฮะอันนี้ผมแบบว่าประชากรมันเยอะเกินไปแล้ว Object Texture อะไรเงี้ยมัน ชุลมุนกันไปหมดเลยนะมันเลยอาจจะทำให้เกมมันบั๊กกราฟิกเล็กน้อยหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงสไลด์มา โอ้โหเปิด gyro ยิงเนี่ยถ้าไม่เปิดนี่ผมว่ายิงไงก็ไม่โดนจะเปลี่ยนปืนก่อน ตายโอ้โหกระตุกไม่พอเสียงเกมยิงแตก เจอ ระเบิดเต็มไปหมดโอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้ยแต่ว่าฝั่งมันนำโด่งอยู่นะ แต้มฝั่งมันค่อนข้างเยอะแล้วอะเอ้ยตกใจเมสซี่ฝั่งตัวเองนี่หว่า หน้ามีโอ้วัดระยะนี้ไม่ได้ฮะ M13B มันเหมาะสำหรับระยะกลางกับระยะใกล้ ระยะไกลยิงยากนี่ไงโอ้โหมันหมอบยิงเลยเว้ย เทคนิคหมอบยิงเนี่ยถือว่าใช้กันเยอะมากในเกมนี้ แตก เย้ยเมม่าตาย เนี่ยเวลาจะเปลี่ยนกระสุนนี่ต้องดูก่อนว่าจังหวะไหนเหมาะสำหรับการเปลี่ยนกระสุนนะฮะเปลี่ยนกระสุนกระสุนอะไรวะ บางทีในการสลับปืนมาแทนที่ปืนที่หมดเนี่ยมันจะไวกว่านี่ไง มาทำไมลูกพี่โอ้โหมันเอา พานท้ายยิง พานท้ายฟาดยิงอะไร ระยะยังไกลเฮ้ยไอตัวนี้มาไงโอ้โหด้านหลังเงี้ย ไอพวกนี้มันชอบเข้าหลังโรคจิตมาก โอ้ยเวลาไม่ใช่เวลาสิสกอร์ฝั่งมันจะเต็มแล้วว่าเหลือ5แต้ม ลงมาสไลด์ยิงหน่อยนี่ไงตาย โอ้จบเกมฮะได้ที่2แต่ก็ได้ที่2แหละมีแค่2ทีม <laughs> คือมันสนุกนะเกมนี้แต่ถ้าเกิดมัน optimize ให้เกมมันเล่นลื่นกว่านี้หน่อยผมว่า มันจะสนุกมากแต่ผมคิดว่าในพวกไอ iPhone 13 Pro Max ขึ้นไปหรือว่า iPad เนี่ยดีกว่าแน่นอนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดใหม่ในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับผมแต่ก็ทำให้เรารู้ว่าตัวเกมนั้นยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง PGS Chanel กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ